ดู มาดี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 
เลนกลางของเราถูกโจมตี
ตายตายตาย ออินอย่างนั้นเลยเหรอเพื่อน โอ้โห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 เสียวว่ะเสียวว่ะเสียวแต่ยิงได้ตอนนี้ยิงได้ยิงได้ยิงได้ win rate แรก กดแบบมั่นใจเลยไหมล่ะ เราเชื่อว่าเพื่อนเราทำได้ไง นะ
แม้ว่าเอลฟ์จะอายุยืนยาวแต่เราทุกคนก็มีขีดจำกัด
มาสิ จะเป็นดาวแรกเลยหรือเปล่า ดาวแรก win rate แรกเลย แล้วดูตานี้นะดับทีมกัน โอ้ my god เอาอะไรไปสู้วะ elandorr เนี่ย แต่ละตัว ไป ขอ win rate แรกหน่อยครับ เออว่ะต้องเปลี่ยนชื่อไลฟ์ไปเนี่ย ผมจะเล่นจนกว่า elandorr จะมี
ไปด้วยกัน
อัตราชนะเกิน 0% ยาวไปว่ะ เดี๋ยวคิดคำดีๆกันคำเจียม
เวลาเป็นทั้งมิตรและศัตรู แม้มันจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวด
ๆแบบ เล่นจนกว่าจะชนะสักตาหนึ่งอะ
แต่มันก็สั่งสมสิ่งที่เกลียดเช่นกัน
ขอสักตาหนึ่งก็พอ เฮ้ย แล้ว มันอัพเตอร์ช็อคยาวเลยว่ะ บ้านสั่นกันไหมทุกคน
หว่านเมล็ดความสุข
เหมือนบ้านผมแม่งสั่นยับ
และรอเก็บเกี่ยวมันในภายหลัง
สั่นแบบสั่นยับยับ สั่นอีกแล้ว
ฟ้าให้ที
หรือตอนนี้เราจะเป็นลมจริงๆอ่ะ อันนี้แอบระแวงนิดนึง
พงไพรมีทุกสิ่งที่ต้องการ
นั่นหมด ทำไมเพื่อนไม่ดูให้เราเลย
HP เหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
เอ๊ะอ้าวยังอยู่อ่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
นึกว่าบูไม่อยู่แล้วตะกี้ บ่นเพื่อนแล้วปะ ขอโทษครับ ทำไมเหมือนมันสั่นจังวะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เพื่อนไม่สีเพื่อนไม่สี
เวลาเป็นทั้งมิตรและศัตรู แม้มันจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวดแต่มันก็สั่งสมสิ่งที่เกลียดเช่นกัน
โอ้โหเยอะว่ะ
ส่องสว่าง
เฮ้ย ตีจนตายเลยเหรอวะเอาเรื่องวะ เฮ้ยตะกี้มั่วนะเนี่ยบอกเลย ไม่ได้ดูด้วยว่าใครจะตายไม่ตาย เอาเรื่องวะเอาเรื่องเอาเรื่อง โอ้ โอ้ยโอ้ยกดไปติดไม่ติด
จางหาย แต่ความดีจะยังคงอยู่ตลอดไป
ไปฮะ กลับพื้นที่ของเราดีกว่า เอาว่ะ
ถอยก่อน
อยู่ดีๆก็มืออาชีพเฉยเลยเล่นวันเดียว ไปขอเลือดหน่อยนะเพื่อนนะ บน safe ก่อนนะเราไม่อยู่อ่ะ
พงไพร มีทุกสิ่งที่ต้องการ
คนเก่งๆไม่อยู่ก็ระวังหน่อยนะเพื่อนนะ วันนี้พี่จะแบบ win rate 100จาก0มัน100ไม่ได้ยังต้อง99
ความไม่แน่นอน
ดูมันมาเสิร์ฟพี่ขนาดนี้คิดดู ถ้ายังจะไม่ได้อีกนะเกินไป
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้โหกูพิวขนาดนี้
You have been defeated.
ความรวยเท่านั้นที่แบกได้ ครับ จริง แล้วก็การแก๊งเท่านั้นที่ฆ่าเราได้ โอ้โห นาคอสว่าไงเพื่อน
ทุกสิ่งล้วนคุ้มค่าแก่การรักษาไว้
นาคอสก็ไม่ได้ตึงนะแค่สู้ไม่ได้เฉยตอนนี้ เราไม่ไปหามันเดี๋ยวมันก็มาหาเรา ดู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 
An ally has been defeated.
เฮ้ยปัดอันนี้ไม่ได้เหรอวะ โอ้ยแล้วคนโดนคือ กูไง
จางหาย
ถอย
ความดีจะยังคงอยู่ตลอดไป
ยากว่ะ
An ally has been defeated.
เลือดไม่พร้อมเลย บูตตังก่อน อะไรที่เป็นปลาปลาปัดได้หมดแต่อีลูกบอลตะกี้มันปัดไม่ได้ดิ ลูกบอลอาเซนก้าปัดไม่ได้เฉย แล้วออกของผิดด้วยเนี่ยตอนเนี้ย
หว่านเมล็ดความสุข
ไม่ใช่ออกของดิอัพ skill ผิด
และรอเก็บเกี่ยวมันในภาย
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ขอรวยครับเพื่อน เล่นกันอย่างนี้
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เยี่ยม
ระวังพุ่มไม้ด้วย
มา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  มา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  มาดีมาดีกูสู้ด้วย โอ้
เมื่อกระแสความ
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
ยิงสู้ฮายาไม่ได้ว่ะตะเกีย
ความดีจะยังคงอยู่ตลอดไป
แต่ถ้าเกิดมีธนูนี่น่าจะไหว
An enemy has been defeated.
สวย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  ไปดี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 
You have defeated an enemy.
ผมฝึกมาแล้วไงผมตึงเลยตอนเนี้ยกำลังตึง
Has destroyed a tower.
ตะกี้ไหวเหรอ ขี้กักไง รอกล่องนะเฮ้ยเราโซโล่โอเมนไหวปะ จังหวะเนี้ยโอเมนข้างบนตัวเดียว
Team has destroyed a tower.
เราแบบคนจริงด้วย
An enemy has been defeated.
ถึงไหมเนี่ย เล่นให้เด็กมันดูดิ
An ally has been defeated.
ใช่ไหมน้อง เออไม่ไหว
Enemy bloodbath.
step ต้องดีดันไปโดนล็อกก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ตายตายตาย
Tower has been destroyed.
ผมคำนวณ damage มาแล้วเฮ้ยเฮ้ยฟิกเลย
Defeated an enemy.
เฮ้ยมันจับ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  โอ้โหกูตีขนาดนี้
An enemy has been defeated.
เกินไปไหมเกินไปไหม
โจมตีป้อมศัตรูเลย
เฮ้ย ความรวยมันเก่งอย่างนี้นี่เอง
เวลาเป็นทั้งมิตรและศัตรู
โอ้โห รวยแล้วตีตายหมดเลยวะ
แม้มันจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวดแต่มันก็สั่งสมสิ่งที่เกลียดเช่น
เอาเรื่อง ขอดิขอดิเออ ขอคนด้วยได้ไหม เอ้ยฟิกเลยว่ะฟิกเลยว่ะเอาเรื่องเฮ้ย
An enemy has been defeated.
เอาตายเลยเหรอเพื่อน ผมปั๊มเลือดแป๊บเพื่อน พอดีผมดูดเลือดแรง
An ally has been defeated.
เอาแต่เพื่อนตาย
เยี่ยม
เอานาคอสดิ นาคอสมาดิ อ้าวเข้า ออินอย่างนั้นเลยเหรอเพื่อน
You have defeated an enemy.
ออินขนาดนั้นก็ตายดิเฮ้ย เกิน ฟาร์มไวมีของตุยหมดแหละเออเนาะ
พงไพรมีทุกสิ่ง
โอ้ โหโอ้โหโอ้โหโอ้โห
Ultimate.
โอ้โอ้โอ้ ผมโดนตัดเลือดเล็กน้อยผมโดนตัดเลือดเล็กน้อย เฮ้ย ตัวเราไม่เก่งจัดเลยที่ว่า เอาเรื่องว่ะ เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะดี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  หลังจากนี้พี่จะเป็น main elandorr แบบ 100% อู้ อ้าวอันนี้ปัดไปได้เนาะแต่ดีตาย เฮ้ยคำนวณ damage มาเหมือนเป็นมืออาชีพบอกแล้ว
กระแสความมืด
เกินไป
แต่ความดีจะยังคงอยู่ตลอดไป
เฮ้ย เออมา ยิงได้หมดอ่ะตอนนี้มา หรือว่าดาบแดงแทนเลยให้มันจบไป อยากได้บูอ่ะ อยากได้บูอ่ะ เล่นเหมือน carry รวยที่สุดในเกมอ่ะตอนนี้ก็ไม่สุดเหรอ เงินหมื่นเลยนะ
ราชินีต้องหลับไหล
เงินหมื่นจากคนเงิน 8,000 เลยนะ
สรรพสัตว์ต้องล้มตาย
บ้าเนาะ
เพียงเพราะเด็กขี้สงสัย
บ้าไปอะ มาดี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 
เยี่ยม
ผมพาเล่นได้หมดนะเอาจริงๆอะ เพราะผมเป็น elandorr ที่ตึงที่สุดในประเทศไทย มาเดมาเดมาเด เอาตัวนี้ก่อนเลยเนี่ย แน่นั่นแน่เฮ้ยมันยก
Destroyed a tower. An enemy has been defeated.
หวาดเสียวหวาดเสียวหวาดเสียวแต่ยิงได้ตอนนี้ยิงได้ยิงได้ยิงได้
An ally has been defeated.
ความมืด
มาเซมาเซมาเซ
ก็สามารถใช้ในทางที่ดีได้
เออเรียบร้อยหมดอะ
Defeated.
เอ้ยโห
Destroyed a tower.
หักทันได้ไงวะ เดี๋ยวนาคอสเข้าเดี๋ยวนาคอสเข้า
Dominating.
โอ้เฮ้ย เฮ้ย วิลเลจแรกใช่ไหม เฮ้ย บ้า มันเก่งขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย บ้านะ ใคร ใครจะไหวกับ elandorr win rate ศูนย์ เชี่ย เชี่ย โอ้โห ดูเอาไว้แบบเต็มตาว่าแบบ MVP อะครับ
แม้ว่าเอลฟ์จะอายุยืนยาว
โอ้โห ศูนย์จริงไหม เชี่ยติดใจ ติดใจละหลังจากนี้ติดใจละ เล่นทุกวันละ elandorr
A few moments later.
Defeat! Defeat!